โยมว่าเรากับเทวดานี่ใครควรไหว้ใครเนาะ เราไหว้เทวดาหรือเทวดาไหว้เรา อะไรคือเหตุปัจจัยของการไหว้กัน พระอินทร์ไหว้ใคร นี่พระเจ้าเล่าว่าพระอินทร์ไหว้ใคร พระอินทร์ไหว้มนุษย์ที่มีศีล ตกลงเลยมนุษย์ไปไหว้เทวดาแต่เทวดาขอมาไหว้มนุษย์นะ นี่จะอ่านให้โยมดูนะ ดังนั้นเราต้องดูพุทธวจนะเป็นหลักนะ พระเจ้าเล่าว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว ท้าวสักกะจอมเทพตรัสกับมาตลีสังคาหกะเทพบุตรว่า ดูก่อนสหายมาตลีนะท่านจงเตรียมรถม้าอาชาไนยซึ่งเทียม ด้วยม้าพันตัวเราจะไปยังพื้นที่อุทยานเพื่อชมภูมิภาคอันงดงาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมาตลีสังคาหกะเทพบุตรทูลรับพระดำรัส ท้าวสักกะจอมเทพว่า ขอเดชะขอความเจริญจงมีแด่พระองค์ดังนี้แล้วเตรียมจัดรถม้าอาชาไนยซึ่งเทียมด้วยม้าพันตัวเสร็จแล้ว กราบทูลแด่ท้าวสักกะจอมเทพว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ รถม้าอาชาไนยซึ่งเทียมด้วยม้าพันตัว สำหรับพระองค์ เตรียมจัดไว้เสร็จแล้วขอพระองค์ทราบการอันควรในบัดนี้เถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลได้ทราบว่าท้าวสักกะจอมเทพขณะเสด็จลงจากเวชยันตปราสาท ทรงประนมอัญชลีนมัสการทิศเป็นอันมากดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลมาตลีสังคาหกะเทพบุตร ได้ทูลถามท้าวสักกะจอมเทพด้วยคาถาว่า พราหมณ์ทั้งหลายผู้บรรลุไตรวิชา วิชาสามนะ กษัตริย์ทั้งหลายณภูมิภาคทั้งหมดท้าวมหาราชทั้งสี่และทวยเทพ ชาวไตรทศ นะ ผู้มียศย่อมนอบน้อมพระองค์ข้าแต่ท้าวสักกะ เมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ทรงนอบน้อมท่านผู้ควรบูชาคนใด ท่านผู้ควรบูชาคนนั้น ชื่อไรเล่าขอเดชะ เห็นท้าวสักกะ ไหว้ไปทุกทิศเลย ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะท้าวสักกะเนี่ยเคารพใคร นะ ผู้เจ้าตรัสว่า ท้าวสักกะ ตอบ นะ มาตลีสังขะเทพบุตรคนนั้นว่า พราหมณ์ทั้งหลายผู้บรรลุไตรวิชชากษัตริย์ทั้งหลายณภูมิภาคทั้งหมด ท้าวมหาราชทั้งสี่และทวยเทพชาวไตรทศผู้มียศ นอบน้อมท่านผู้ใดซึ่งเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล มีจิตตั้งมั่นตลอดกาลนาน นอบน้อมท่านผู้ใด นะ ซึ่งเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลอันนี้สมบูรณ์ด้วยศีลนะ มีจิตตั้งมั่นตลอดกาลนานนะเป็นผู้มีสมาธิคือจิตตั้งมั่น ผู้บวชแล้วโดยชอบมีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้า นะ นี่ผู้ที่บวชแล้ว โดยชอบมีพรหมจรรย์คือมรรคมีองค์แปด นะเป็นเบื้องหน้า คฤหัสถ์เหล่าใดเป็นผู้ทำบุญมีศีลเป็นอุบาสกเลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม ดูก่อนมาตลีเรานอบน้อมคฤหัสถ์เหล่านั้น ตกลงพระอินทร์ไหว้มนุษย์ผู้มีศีลมีสมาธินะ ตั้งอยู่ในธรรมอย่างนี้ และถ้าเราไปดู เทวตานุสติ นะ การบูชาเทวดาหรือระลึกถึงเทวดาพระเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าให้ไปบูชาตัวเทวดา แต่ให้บูชาคุณธรรมที่ทำให้คนคนนั้นไปเป็นเทวดา ว่าศรัทธาใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศรัทธานั้นเราก็มี ศีลใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศีลนั้นเราก็มี ความเพียรใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาความเพียรนั้นเราก็มี ดังนั้น พระองค์นี่หมายถึง ให้เคารพหรือนอบน้อมคุณธรรมบูชาคุณธรรมอันเป็นไปเพื่อการไปเป็นเทวดา เพราะมันเป็นธรรมะฝ่ายกุศลเป็นฝักฝ่ายแห่งกุศลอย่างนี้ นะ ไม่ได้ไปบูชาตัวบุคคล ส่วน <coughs> ท้าวสักกะจะบูชาตัวบุคคลที่พรั่งพร้อมด้วยศีลมีสมาธิ นะ เป็นอุบาสก คำว่าอุบาสกก็ต้องไปขยายความอย่างที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าคุณธรรมอะไรที่ทำให้เธอเป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็คือมีศีลห้าหรือมีอุโบสถ8ประการ เห็นนะ ก็กลับไปที่ตัวศีลห้า ตัวอุโบสถ8ประการนะเป็นผู้ทำบุญ มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน อย่างนี้ เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมนะแสดงว่าเขาอยู่ในศีลห้า นะ เรานอบน้อมคฤหัสถ์นั้นนะคฤหัสถ์เหล่านั้น มาตลีเทพบุตรเลยตอบว่าข้าแต่ท่านท้าวสักกะได้ยินว่า พระองค์ทรงนอบน้อมบุคคลเหล่าใดบุคคลเหล่านั้นเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกเทียว ข้าแต่ท้าวสักกะนะพระองค์นอบน้อมบุคคลเหล่าใด ถึงข้าพระองค์ก็ขอนอบน้อมบุคคลเหล่านั้นด้วย ตกลง ลูกน้องของท้าวสักกะก็บอกงั้นขอบูชาด้วยนะ นั่นแสดงว่าเวลาเขายกมือไหว้ไปตามทิศต่างๆเนี่ย เขามีเจตนาจะระลึกหนึ่งเขาไม่ได้เคารพทิศ นะ ไม่ได้แบบพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่ว่ามีการกราบทิศนะทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกนี่ไม่มีเหตุผล นะ นี่พวกเคารพทิศ ดังนั้นเวลาเรากราบอะไรก็ตามนะให้เรา ตั้งเจตนาน้อมระลึกถึงนะดังนั้นอันนี้เป็นการแสดงถึงตัวเจตนาเป็นหลัก อีกครั้งหนึ่ง ท้าวสักกะจะออก ไปชมอุทยาน นะ เดินลงมาจากปราสาทก็ ไหว้ทิศอีกเหมือนกันนะ ลูกน้องนะ มาตลีก็ ถามท้าวสักกะว่าเทวดามนุษย์ทั้งหลายย่อมนอบน้อมพระองค์ ข้าแต่ท้าวสักกะเมื่อเช่นนั้นพระองค์นอบน้อมท่านผู้ควรบูชาคนใด ท่านผู้ควรบูชาคนนั้นคือใครเล่านะ ครั้งนี้ท้าวสักกะตอบว่าดูก่อนมาตลี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดในโลกพร้อมทั้งเทวโลก เรานอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้เป็นศาสดามี พระนามไม่สาม ดูก่อนมาตลีท่านเราใดสำลอกราคะโทสะและอวิชชาแล้ว เป็นพระอรหันต์ขีณาสพเรานอบน้อมท่านเหล่านั้น ดูก่อนมาตลีท่านเหล่าใดกำจัดราคะโทสะ ก้าวล่วงอวิชชายังเป็นพระเสขะ ยินดีในธรรมเครื่องปราศจากการสั่งสมเป็นผู้ไม่ประมาท ตามศึกษาอยู่เรานอบน้อมท่านเหล่านั้นพระเสขะเทวดาก็นอบน้อมนะ พระอรหันต์ไล่ตั้งแต่พระเจ้าพระอรหันต์แล้วก็พระเสขะ พระเสขะก็คือนับตั้งแต่ โสดาบันขึ้นไปนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูว่า เทวดาเขา เคารพใครบ้างนะ